สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเบ้นวันนี้นะคะคุณครูเบ้นจะพานักเรียนนะคะ ไปผจญภัยในโลกของรายวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะอ่าวันนี้นะคะคุณครูมาในชื่อเรื่องที่ชื่อว่า ของเล่นของใช้นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับคุณครูแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนนะคะสังเกตในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนจะพบว่านักเรียนได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะอ่าอย่างรูปแรกนะคะก็เป็นการที่นักเรียนมาโรงเรียนเพื่อมาเรียนหนังสือนะคะ หรือในตอนกลางวัน นักเรียนก็อาจจะเล่นกับเพื่อนนะคะอ่าถ้าเป็นรูปที่สองก็เป็นรูปกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ เมื่อนักเรียนกลับถึงบ้าน อ่านักเรียนอาจจะไปทำกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ก็คือ อาจจะเป็นการปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะ หรือครอบครัวของนักเรียนอาจจะมีกิจกรรมอื่นนะคะที่ นอกเหนือจากนี้นะคะอ่า แล้วทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะว่าระหว่างสองกิจกรรมนี้ก็จะมีของเล่นของใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเรียนในอันต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวครูจะพามารู้จักของเล่นของใช้รอบตัวกันนะคะว่าของเล่นของใช้เนี่ยอันไหนที่เขาเรียกว่าของเล่น อันไหนที่เขาเรียกว่าของใช้นะคะอ่าอันแรกนะคะ เรามาเริ่มที่ของเล่นกันก่อนนะคะ ของเล่นก็คือสิ่งของที่นักเรียนนะคะ ใช้เล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ เพื่อผ่อนคลายแล้วก็เพื่อเล่นอย่างมีความสุขนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะว่า อันนี้เขาเรียกของเล่นใช่ไหมอ่าตัวอย่างแรกนะคะก็คือ อะไรเอ่ยหุ่นยนต์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สองอ่าก็เป็นรถพลาสติกนะคะ เอาไว้ตักทราย ตัวอย่างที่สามก็เป็นตัวต่อนะคะ ตัวอย่างที่สี่ก็เป็นลูกบอลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยนักเรียนก็จะพบของเล่นที่มากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ลูกโป่ง ปืนของเล่นนะคะ มานะคะในส่วนที่สองก็จะเป็นของใช้นั่นเองค่ะ ของใช้นะคะคือสิ่งของที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์นะคะ ใช้ในการทำงานนะคะ หรืออาจจะใช้สอยในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นะคะ ตัวอย่างแรกก็คืออ่าเก้าอี้นั่นเอง ตัวอย่างที่สองร่มนะคะ ตัวอย่างที่สามก็คือรองเท้า ตัวอย่างที่สี่ก็คืออะไรคะ เครื่องเขียนนั่นเองค่ะ อ่านอกจากนี้มันก็จะมีของใช้ อาจจะเป็นของของใช้ในครัวนะคะ เช่นตะหลิว ทัพพี กระทะ ต่อมานะคะ คุณครูเบนนะคะ ก็มีกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ มาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำกันนะคะ เราจะมาดูว่านักเรียนเข้าใจสิ่งที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่หรือเปล่านะคะ โดยที่คุณครูนะคะจะมีรูปภาพมาให้นะคะ นักเรียนสองรูป รูปแรกนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ตุ๊กตานั่นเอง รูปที่สองนะคะ เป็นรูปครกกับสาก นักเรียนรู้จักใช่ไหมลูกที่มันอยู่ในครัว อ่ะครกกับสากนะคะ ทีนี้คุณครูให้นักเรียนบอกนะคะว่า เอ่อระหว่างหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองอันไหนเป็นของใช้ อันไหนเป็นของเล่นคะ อ่ะเริ่มที่หมายเลขหนึ่งก่อน หมายเลขหนึ่งเป็นอะไรคะ อ่าหมายเลขหนึ่งเป็นของเล่นนะคะ ส่วนหมายเลขสองเป็นอะไรเอ่ยลูก เป็นของใช้ อ่า ถูกต้อง นะคะเราจะมาดูกันรูปที่สามนะคะ รูปที่สามที่คุณครูให้มาคือรูปอะไรลูก นาฬิกา อ่า รูปที่สี่คือรูป อะไรคะ หมวกนั่นเอง ทีนี้ เหมือนเดิมคุณครูให้นักเรียนบอกนะคะว่า แต่ละหมายเลข เป็นของใช้หรือของเล่นนะคะ อ่า เรามาเริ่มที่หมายเลขสามกันเลยนะคะ หมายเลขสามเป็นอะไรคะ หมายเลขสามเป็นของใช้ อ่า หมายเลขสี่เป็นอะไรคะลูก ของใช้เหมือนกัน อ่า ถูกต้อง เก่งมาก เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนเรื่องของเล่นของใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าของเล่นเนี่ยหมายถึงอะไร ของใช้หมายถึงอะไรนะคะ แล้วตัวอย่างแต่ละอันมีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูเบนต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ